สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆ1ใน100เลยครับ ตัวนี้ Nissan Sunny Neo 1.6 Auto ปี 2001 ครับ 79,000 บาทครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงดูแลมาดีมากๆครับ คันนี้สภาพโดยรวมซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ ภายในสวยหรูกว้างขวางนั่งสบาย 1.6 ออโต้น้ำมันล้วนครับ Nissan Sunny Neo นะครับ สีสวยเต็มร้อยครับ คันนี้สภาพงามๆครับ เช็คและคัดมาอย่างดีครับ ใครที่สนใจหาไว้ใช้งานนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ รถสวยสภาพดีงามราคา 79,000 บาทนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสวยซื้อไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรเอกสารครบภาษีไม่ขาดครับ 1.6 ออโต้น้ำมันล้วนครับ ภายในสวยภายนอกงามครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้สภาพดีมากๆนะครับ ใช้งานไปแล้ว 230,000 กิโลเมตร ในราคา 79,000 บาทนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถสวยคัดและเช็คมาอย่างดีครับ ใครที่หารถใช้งานฝากไว้พิจารณานะครับ คันนี้เป็นรถของเจ้าของบริษัทใช้งานเองดูแลดีมากๆนะครับ ประวัติชัดนะครับ ใครที่หารถใช้งาน 79,000 บาทนะครับ Nissan Sunny Neo ทนทานดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Neo Club นะครับ คันนี้สภาพโดยรวมสวยสภาพป้ายแดง ใช้งานได้ทันทีครับ ดูแลมาดีมากๆนะครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบายนะครับ 1.6 ออโต้นะครับ น้ำมันล้วนนะครับ ไปกันได้ทั้งบ้านนะครับ ราคา 79,000 บาท ตกแต่งลายไม้ Central Lock Airbag ABS ครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาพับไฟฟ้า ภายในสวยสะอาดเบาะผ้าเดิมนั่งนุ่ม เบาะผ้าเดิมจากโรงงานเลยครับ ใช่สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ รถสวยสภาพดีการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายพักแขนพร้อมนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ดูแลมาดีมากๆนะครับ สภาพโดยรวมต้องเรียกว่างามๆเลยครับ ใครที่ชอบและสนใจหารถราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้ Nissan Sunny Neo มือเดียวป้ายแดง 1.6 ออโต้ปี 2001 ครับ รถสวยสภาพดีการันตีไม่มีชนหนักตัดต่ออยู่ใกล้โรงพยาบาลคลองสามวาไปเช็คไปชมดูได้ครับ รถสภาพนี้หาเองหายากแน่นอนนะครับ คัดและเช็คมาแล้วนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องวนหาที่ซ่อมนะครับ รถสวยหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เราคัดสวยคัดดีมาฝากสมาชิกที่สนใจและหารถใช้งานนะครับ ฝากไว้ครับคันนี้งามๆสภาพป้ายแดงหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะกลัวโดนโกหกหมกเม็ดพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะเราคัดมาเบื้องต้นก็เน้นหารถสวยรถสภาพดีครับ เช็คชมดูได้นะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยรถเดิมรถดีนำมาส่งต่อให้กับสมาชิกที่ชอบและสนใจ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Neo นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ใน YouTube มีคนรีวิวครับ